เด้อแปลกนะครับเกิดเหตุการณ์ประหลาดนะครับนะน้ำสามันเฟือดนะครับ
ตรงนี้ไม่เป็น
น้ำสามันเฟือดนะครับนี่อยู่ อยู่น้ำเดือยนะครับนี่นี่มันบ่ฮู้ว่ามันเกิดเหตุการณ์หยังบ่ฮู้ มันสิเฟือดไป ไปเบิดนะครับในหน่วยสาสองหน่วยนะครับนะมันจะเฟือดน้ำจะเฟือดนี่บ่ฮู้ว่ามันเกิดอิหยัง เกิดมาก็เพิ่งเคยเห็นนะครับนี่ก็เลยขออนุญาต อ่าไลฟ์สดเพื่อเก็บเป็นหลักฐานให้ให้ ให้คนได้เบิ่งและก็ได้รับรู้กันนะครับ เนี่ยมันจะขึ้นมาน้ำสามันจะเฟือดมาเฟือดไปเฟือดมานะครับผมนั่นนะสังเกตเบิ่งบ่อ่านี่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  นะครับนี่ ถ่ายวิดีโอไว้เนี่ย แปลกแห้งนี่น้ำสามันเฟือดนะเกิดมาเอ่อจะจะห้าสิบแล้วครับเพิ่งเคยเห็นน้ำสาเฟือดนะครับนี่ มันเฟือดมันเอียงไปเอียงมานะครับน้ำสานี่ นี่
อุ้ยแผ่นดินไหวอีหลีนั่นดิ นั่นนั่น
เฮ้ยแผ่นดินไหวบ่
แผ่นดินไหวนั่น นั่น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 
บ่แม่น ใช่แล้วเกี่ยวไหมเดี๋ยวเดี๋ยวยืนดูก่อน
ต้องต้องยืนดูนั่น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  เป็นแผ่นดินไหวอีหลี
แผ่นดินไหวนะ
นั่นนั่น นั่น
บ่ฮู้ว่าเป็นหยังบ่
อุ้ย นี่เด้วืบวับวืบวับเลยแม่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แต่ว่าน้ำสาเฟือดเฟือดยังบ่ทันเศร้าอยู่นะครับนี่ประมาณสัก อ่า สิบกว่านาทีแล้วนะครับนี่นี่นี่ยังเป็นอยู่ได้ครับนี่นี่น้ำมันขึ้นเองมันเป็นเองมันนี่ นี่นี่นี่เวลาน้ำขึ้นนะ
เป็นเบิดเลย
นั่นนั่นนั่นเนี่ย
ตรงข้องก็เป็นคือกัน
ในคลองในคลองก็เป็นบ่
แม่นแต่ว่าบ่แห้งเพราะว่ามันบ่กว้าง
เป็นบ่แห้งเนาะเพราะว่าเนื้อที่มันกว้างนี่น้ำสามันกว้างนะครับมันจะเฟือด
เหมือน
เฟือดน้ำฟังมันแห้งนะครับนี่นี่
เหมือนเวลาเรายืนน่ะมันจะ
เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตถ่ายให้คนดูก่อน นี่น้ำมันเฟือดขึ้นสูงเติบนะครับนี่นี่จากระดับน้ำนี่นะครับนี่นี่ฮอดพี่ นี่ครับนี่ แปลกนะครับนะแปลกมากๆเลย น้ำสามันเฟือดขึ้นสูงเติบนะครับพี่ขอบมัน มันจะเป็นเป็นสีนะน้ำมันเฟือดนี่ นี่ เฟือดเบิดเบิดเบิด
นั่นนั่น
เบิดหน่วยเลย
แผ่นดินไหว
แผ่นดินไหวเหรอ
ใช่
น่าจะแผ่นดินไหวนี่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 นั่นมาเฟือดมาเลยเนี่ย
น้ำใส่แก้วนี้น้ำมันจะอันนั้นเลย
เนี่ยสาทั้งหน่วยนะครับนี่ นี่ยังเป็นอยู่นะครับนี่ยังเป็นอยู่ บ่ฮู้ว่าแผ่นดินไหวหรือบ่กับบ่ทันหูนะยังแผ่นน้ำในสายังเฟือดอยู่นะครับนี่ เนี่ย นี่คือโซนนุ่นหมักเดือยนะครับอำเภอบุญทลิกนะครับนี่ น้ำสาเฟือดนะครับนะเฟือด เฟือดสูงเติบนะครับนะ ขึ้นสูงเติบอยู่น้ำสานี่เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลงอยู่นี่ แปลกนะครับนะ บ่ฮู้ว่าทั้งอื่นเป็นหยังบ่นะครับนะโซนนุ่นหมักเดือยนะครับ น้ำสาเฟือดเบิดหน่วยเลยนะครับสองหน่วยที่ใกล้ๆกันนี่มันก็เป็นนะครับนะ
เป็นเหมือนคลื่นสึนามิเลย เห็นไหม
เหมือนเหมือนขึ้นเซรามิเลยได้นี่เนาะ เนี่ยแปลกอีหลีนะครับ นั่นนั่นนั่นขึ้นนี่แล้วนะฝั่งนั้นฝั่งนั้นน่ะนั่นน่ะเห็นไหม
นี่นี่นี่เห็นไหมเวลาเรายืน เวลาเรายืนยังรู้สึกเลยเนี่ย
อืม
เหมือนแผ่นดินไหวนะนี่
โอ้ย นี่เมื่อกี้ได้ยินเสียง อาจจะเป็นเป็ดมันตกใจบุจักน้ำมันเฟือดอ่ะ นี่สา
ไม่ที่ที่เสียงดังตุ้มตุ้มนี่มันคือมัน
นี่นี่นี่สาหน่วยเล็กๆก็ยังขึ้นคือกันนะครับนี่นี่เป็นคือกันนี่ครับ นี่ยังเป็นอยู่ แต่ว่าลูกมันเล็กนะครับมันจะบ่บ่บ่แห้งนะครับน้ำอัน สาลูกเนี่ยมันจะใหญ่นะครับน้ำมันจะแห้งเห็นไหม
นั่นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
เห็นไหมคน
เคลื่อนเนี่ยเนี่ยเนี่ยเรายืนนี่รู้สึกเลยนี่ แผ่นดินไหวอุ้ยนั่น
เฮ้ย
นั่นเห็นไหม
สะเทือนเลยสะเทือนยืนยืน
สะเทือนแล้วสะเทือน
ยืนอยู่นี่สะเทือนเลยนะครับเนี่ย ที่ผมยืนอยู่ตอนนี้เนี่ย รู้สึกได้ถึงแรงสั่น
แรงสั่นสะเทือนนี่นี่นั่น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 เห็นไหม เวลาน้ำมันเคลื่อนมันจะรู้สึกว่าเออขึ้นตึกนั่นคือจะถึงตลิ่งแล้วนั่น
โอ้โหมันขึ้น นี่เห็นไหมไหมน้ำมันจะขึ้นลงเลยทั้งเจมันเลย
นั่นนั่น
พี่น้องเฮา ผมว่าทั้งเอินทั้งเอินเป็นบ่อนะครับนะ
โอ้โหนั่นนั่นนั่น เห็นไหมเห็นไหม
เดี๋ยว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  จับกล้องก่อน นี่นี่ นู่นนู่นนู่นจะเห็นชัดนะนู่นมุมนู้นจะเห็นชัดนั่นน้ำขึ้นน้ำลงเลย บ่ไม่หยังบ่มีลมไม่หยังเลยครับแต่ว่ามันเป็นนะครับโดย
เนี่ย
บ่หัวมันเกิดเหตุการณ์หยัง
วุบวับเลยอ่ะ
แต่ว่าที่ผมยืนอยู่ตอนนี้คือ รู้สึกได้ถึงการแรงสั่นสะเทือนนะครับแต่เป็นรู้สึกนิดๆนะครับนะที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ย บ่ฮู้ว่าที่สาหน่วยใหญ่หรือว่าแม่น้ำใหญ่กว้างๆเช่นเขื่อนหรือว่า อ่างเก็บน้ำมันสิเป็นแบบใดก็บ่ฮู้จัง
นั่นนี่เห็นไหมเห็นไหมนั่นเป็นอีกแล้วนี่นั่น
นั่นเป็นแม่นแม่นแม่น
ใช่ดินั่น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 สะเทือนสะเทือนเหมือนแผ่นดินไหวเลยนี่นั่นนั่นนั่น นั่นวุบวับเลย นั่น
โอ้ยอยากไปเบิ่งน้ำใหญ่ๆที่มันกว้างๆนู่นนู่นนี่ขึ้นแล้วเปิดพุ่นน่ะน้ำขึ้นขนาดเลยพุ่นน่ะ
นั่นนี่นี่นี่เห็นไหมอาการ นี่นี่เวลาเรายืนยังรู้สึกเลยนะนี่ ยังสัมผัสได้เลย
มุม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 นั้นมุมนั้น
นั่น นั่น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 มัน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 สั่นสะเทือนอีกแล้วแผ่นดิน
เบิ่งมุมนั้นมุมนั้นนะน้ำน้ำลดแล้วนี่น้ำลดแล้วขึ้นแล้วนี่เห็นไหมนั่น
อ่า
นั่นมุมนั้นน่ะมุมมุมสามมุมมุมนั้น
วุบวับวุบวับเลย โอ้ระดับน้ำขึ้นนี่เลย
เดี๋ยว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  ก็เลยขออนุญาตมันถ่ายกล่องพระท่านนะครับเลยไล่สดเลยนะครับนะนี่ แจ้งไม่เด้อครับทั้งไหนเป็นนะครับนะแบบที่ผมอยู่รู้สึกว่าน้ำเอ็นไปเอ็นมาในฝั่งสานะครับนะ เอียงไปเอียงมานะครับแจ้งให้ทราบไหมเด้อครับผม
ขนาดเรายืนยังรู้เลยเด้นี่
เนี่ยมันยังขึ้นมันเศร้าอยู่ครับสิบกว่านาทีเศร้านาทีแล้วนี่
เนี่ยขนาดยืนยังต้องรู้สึกเลยได้ว่า
ที่มองไปเป็นเขียวๆนั่นคือคือแรงน้ำมันมันมันกระเพื่อมนะครับนี่มันกระเพื่อมขึ้นมามันก็เป็นสีเขียวมันจะมองให้เห็นเป็นขอบนะครับ
นี่ไงเป็นอีกแล้วเป็นอีกแล้ว
เนี่ยยังยังยังกระเพื่อมอยู่ทุกวันเนี่ย
เนี่ย
นั่นน่ะเอาอีกแล้วนี่
ถึงนี่เลย
แมนแมน
ถึงนี่เลย ถึงนี่เลยถึงนี่เลยมัน มันมันสัดขึ้นมาถึงนี่เลยแบบว่า
อืม แปลกมากคุณยังบ่ทันเศร้าอยู่นะครับ เบิ่งให้เด้อผู้ใดไก่สาพี่น้องทั้งโซนน้ำหมกเดือยบริเวณไก่เคียงแถวนี้นะครับนะ มันเป็นคืออย่างที่ผมอยู่บ่อนะครับสากระเพื่อบน้ำกระเพื่อบโดยธรรมชาติ บ่มีแรงลมบ่มีหยัง
เป็นเป็นคือแผ่นดินไหวนี่
แต่ว่าอันยืนเบิ่งมันเป็นสันๆอ่ะ
ใช่ นั่น
แผ่นดินมันเป็นสันๆ
เวลาเอาน้ำใส่แก้วเวลาตั้งใส่ดินนะมันจะ พึบพับพึบพับ
เอาลองมันดิเอาลองดิเอาน้ำมาใส่แก้วหรอ
ลองแล้วดูแล้ว
เอามาใส่ดวงลองดูที่ นี่ยังบ่ทันเศร้าเด้อครับเด้อนี่ ยังยังดูอาการอยู่นะครับ น้ำกระเพื่อบ นะยังเป็นอยู่เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตไล่สดให้ทุกคนได้เบิ่งนะครับนะ นี่ยังเป็นอยู่นะครับนะนะ ขอบสา ยังกระเพื่อบอยู่ แต่ว่าผมซึกว่าเบาลงมาเนี่ยแหละ หน้ามันเอียงไปเอียงมานะครับผม
เนี่ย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 สะเทือนอีกแล้วสะเทือนอีกแล้ว
สะเทือนอีกแล้วบ่
เนี่ยสะเทือนอีกแล้ว
นี่ขึ้นอีกแล้วนะน้ำ
สะเทือนอีกแล้วนี่
เบิ่งเด้อสาพี่น้องเป็นคือสาทั้งทั้ง
เนี่ยเนี่ยเนี่ยสะเทือนอีกแล้วนี่สะเทือนอีกแล้ว
หน้าผมบ่
นั่นนั่น
เดี๋ยวเดี๋ยวดูดูดิ น้ำใส่ใส่แก้วบ่
ไม่ไม่ได้ใส่แก้วคือ ดูในสระสิ ในในขวด
ใช่ละ
ต้องเอาตังใส่พื้น
เออเป็ดเป็ดอยู่ในน้ำมันจนขึ้นมาเลยครับผม ขึ้นมามันตกใจอ่ะน้ำมัน เออเบาแล้วนี่เบาแล้วนี่
เออปกติแล้ว
เริ่มแล้วเริ่มปกติแล้ว
ว่าเมื่อกี้มันดังตามโลด
นั่นแหละมันแปลกเห็นน้ำมันเฟือดเออเริ่มเบาๆแล้วนะ เริ่มจะนิ่งแล้วครับผม นั่นมุมนั้นก็จะขึ้นอยู่ นั่น น้ำบนท่านนิ่งนะครับนี่ยังกระเฟือบอยู่ครับผม ครับขออนุญาตอ่าจบการอ่าไล่สด ให้เบิงสาที่มันผิดปกตินะครับน้ำมันเฟือดในฝั่งสานะครับ เอียงไปเอียงมานะครับก็เลย อ่าถ่ายทอดให้ทุกคนได้เบิงนะครับนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ก็ยังเป็นอยู่นะครับนะแต่ว่าก็เบากว่า ก่อนหน้านี้นะครับนะยังกระเพื่อบคือเก่า นะครับขออนุญาตจบ การไล่สดไว้เพียงแค่นี้นะครับผม เดี๋ยวขันมียังคืบหน้าเดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกนะครับเด้อ